ส่งข่าวว่าในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่จะถึงนี้ พรรคเพื่อไทยจะได้ทำการเปิดอีเวนต์ใหญ่ ก็คือการเปิดตัวผู้สมัครสสในระบบเขตเลือกตั้งและระบบบัญชีรายชื่อนะครับ ในระบบเขตเลือกตั้ง สี่ร้อย เขต ระบบบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ท่านนะครับ ผมขออนุญาตได้นำเสนอก่อนที่จะมีคำถามจากพี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่า พรรคเพื่อไทยเองได้รับแจ้งจาก ผู้ที่ประสงค์จะลงสมัครรับเลือกตั้ง เป็นสสของพรรคเพื่อไทยเองรวมถึงสมาชิกพรรค และผู้สมัคร และผู้สนับสนุนพรรคในหลายพื้นที่นะครับว่า ได้มีพฤติกรรมของบุคคลและกลุ่มบุคคลที่ ที่มีความสุ่มเสี่ยงที่จะใช้อำนาจในการข่มขู่คุกคาม ผู้ประสงค์จะลงสมัครรับเลือกตั้ง ที่เป็นอของพรรคเพื่อไทย นะครับ ในเรื่องนี้เองนะครับ ในเรื่องนี้เอง ผมเรียนว่าเคยปรากฏเป็นข่าวอยู่ ก็จึงวิงวอนไปยังสองหน่วยงานหลักนะครับที่เกี่ยวข้องก็คือกกต.ซึ่งกำกับดูแลเรื่องนี้ตั้งแต่ต้น เพราะว่าขณะนี้เป็นช่วงเวลาที่เข้าสู่โหมดการเลือกตั้งแล้วนะครับ เพื่อให้การเลือกตั้งนี้เข้าสู่การเลือกตั้งที่มีความบริสุทธิ์ยุติธรรมมากที่สุด อีกหน่วยงานหนึ่งที่ต้องนำเรียนก็คือรัฐบาล รัฐบาลในฐานะที่กำกับดูแล ทุกภาคส่วนอยู่นะครับ จะไม่จะต้องไม่ปล่อยให้มีเรื่องเหล่านี้ได้เกิดขึ้นนะครับ เพราะในสถานการณ์ที่มีการเลือกตั้ง ในขณะที่บางสีบางกลุ่มซึ่งมีชื่อเสียงด้านลบ มีการใช้อำนาจที่ไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมมีอำนาจอยู่ไม่ควรปล่อยช่องว่างนี้ให้เกิด ข้อคันหาว่า มิเป็นกลางและไม่เป็นธรรมในการเลือกตั้ง ขณะนี้พรรคเพื่อไทยเองได้กำชับไปยังทุกภาคส่วนของพรรคเพื่อไทยเอง ให้เตรียมเก็บหลักฐานพฤติกรรมที่อาจเข้าข่ายการใช้อำนาจในการข่มขู่คุกคาม หรือการกระทำที่อาจจะ ส่อไปในทางที่เกิดการใช้อำนาจ ในทางที่มิชอบนะครับเพื่อในการที่จะเป็นหลักฐานในการ ที่จะ ทำให้เกิดความยุติธรรมแล้วก็นำเสนอไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป ครับขออนุญาตนำเรียน สื่อมวลชนถึง ภาวะดังกล่าวที่เกิดขึ้น พี่น้องสื่อมวลชนมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ
ตอนนี้สสเขตสี่ร้อยแล้วก็บัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยตอนนี้ถือว่าลงตัวแล้วครบครบแล้วไหมครับ
ครบเรียบร้อยหมดแล้วครับ
ครับ แล้วกว่าจะถึงวันรับสมัครเนี่ย เชื่อว่าจะไม่มีใคร ย้ายออกใช่ไหมครับ เพราะว่ามีกรณีอย่างคุณไชยา พรหมา ก็ได้แสดงตัวว่าจะย้ายออกไปในช่วงใกล้ๆของวันรับสมัครเนี่ยครับจะเตรียมตัวใครมาทันมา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 แทนครับ
กรณีคุณไชยา พรหมานี่ขณะนี้ผู้สมัครเราหาผู้สมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ หาเรียบร้อยแล้ว เป็นผู้สมัครที่มีศักยภาพในพื้นที่เขตสองจังหวัดหนองบัวลำภูเรียบร้อยแล้วได้รายชื่อเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พร้อมเป็นผู้สมัคร ของพรรคเพื่อไทย นะครับดำเนินการเรียบร้อยแล้วครับไม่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 ได้มีปัญหาสำหรับการหาผู้สมัครแต่อย่างใด
เราทราบเหตุผลของคุณไชยาไหมครับทำไมถึงออกไป
คุณไชยาได้ส่ง เอกสารทางไลน์มายังหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรค ไม่ได้ระบุถึงเหตุผลที่ ที่จำเป็นในการออกนะครับแต่มีการกล่าวขอบคุณที่ได้อยู่กับพรรคเพื่อไทยมา ผมเองไม่ทราบเหตุผลที่คุณไชยา พรหมาเนี่ยได้ ได้ย้ายไปสังกัดพรรคการเมืองอื่นซึ่งในหนังสือที่ลาออกก็ไม่ได้ระบุว่าจะไปสังกัดพรรคการเมืองพรรคการเมืองใด และในขณะที่คุณไชยา พรหมาได้อยู่ที่พรรคเพื่อไทยเองเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับแล้วก็พรรคยังให้การสนับสนุน คุณไชยา พรหมาเองนี่ในการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี ในการดำรงตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับแล้วก็ในขณะนั้นก็เป็นผู้อาวุโสของพรรคท่านหนึ่ง พรรคยืนยันนะครับว่าไม่ได้มีเรื่องขัดแย้งหรือเรื่องอะไรต่างๆเลยก็ตามนะครับ ก็ในหนังสือก็ได้ส่งมาหา ตัวผมเองเมื่อวานนี้ในช่วงบ่ายประมาณบ่ายสามโมง นะครับซึ่งพรรคก็รับทราบหลังจากนั้นแล้วก็มี ผู้ที่สนใจสมัครรับเลือกตั้ง ได้ประสานมาทันทีนะครับหลังจากที่คุณไชยาได้ได้แจ้งความประสงค์ลาออกนะครับก็ ก็เป็นไปตามที่ที่เมื่อมีผู้ประสงค์มาเราก็เข้าสู่กระบวนการสรรหาของพรรคซึ่งขณะนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ
มั่นใจไหมครับว่ากว่าจะถึงวันรับสมัครสสเนี่ยจะไม่มีใครออกอีกเพื่อไม่ให้เพื่อไทยหาคนมาแทนทันครับ
ผมคิดว่าขณะนี้เป็นเวลาที่น่าจะหมดเวลาแล้วในเสาร์อาทิตย์นี้ เพราะว่าการเตรียมตัวผู้สมัครสสเนี่ย ต้องผ่านกระบวนการทำ primary vote ถ้าจะสมัครให้ทันในวันแรกของการรับสมัครเลือกตั้งเนี่ย จะต้อง พรรคการเมืองแต่ละพรรคต้องเตรียมความพร้อมภายในวันเสาร์นี้ หรืออย่างช้าสุดวันอาทิตย์ นะครับเพื่อพรรคจะได้มีขั้นตอนการดำเนินการต่างๆซึ่งทุกพรรคน่าจะเป็นไปตามที่กกตกำหนด นะครับผมคิดว่าไม่ผมคิดว่าไม่ไม่ไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้วครับ
เออผมขออนุญาต เรียนเพิ่มเติม สถานการณ์ทางการเมืองต่อจากท่านเลขาธิการประเสริฐ เอ่อ ในฐานะที่อยู่ในแวดวงการเมืองมา ก็นานพอสมควร ประสบการณ์ของการเลือกตั้งครั้งนี้ถ้าพี่น้องสื่อมวลชนจะสังเกตเห็นก็คือว่า มันเป็นเรื่องที่น่ากลัวอย่างหนึ่งก็คือว่ามีการย้ายพรรคกันเป็นว่าเล่น แล้วเบื้องหลังของการย้ายพรรคนั้นเนี่ยท่านทั้งหลายก็คงทราบดีว่ามีเบื้องหลังอะไร ถ้าพูดกันให้แบบตรงไปตรงมาก็อาจจะ ชัดเจนนะฮะว่า เขาเขาเปิดเปิดพอร์ตเปิดอะไรกันอย่างไร นะครับ ซึ่งผมก็ขออนุญาตตรงนี้ว่าพูดมาโดยตลอดว่าไอ้การเมืองแบบนี้ มันจะนำไปสู่ที่เขาเรียกว่า money politics Money money politics ก็คือการใช้เงินกันอย่างมหาศาล เพื่อให้ชนะการเลือกตั้ง และ money politics เนี่ยมันจะนำไปสู่วงจรอุบาททางการเมือง วงจรอุบาทที่ว่านั้นก็คือว่าพอชนะการเลือกตั้งเพราะใช้เงินเป็นหลัก ก็มาแสวงหาประโยชน์ เพื่อถอนทุนเพื่ออะไรอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งวงจรอุบาทเหล่านี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีต ซึ่งผมเองก็ก็คิดว่าเป็นเรื่องที่อันตราย ที่พูดตรงนี้ก็อยากจะฝากไปถึงพรรคการเมืองทั้งหลายนักการเมืองทั้งหลายว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ อย่าคิดว่ามันทำอะไรกันได้ง่ายๆและท้ายสุด ให้คำนึงถึง ผลเสียหายต่อประเทศชาติ ผลเสียหายต่อประชาธิปไตยที่มันจะเดินไป พรรคเพื่อไทยคาดการณ์ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้คงจะต่อสู้กันดุเดือด นะพี่น้องสื่อมวลชนก็เห็นว่าจะมีบ้านนู้นบ้านนี้บ้านรักบ้านใหญ่บ้านเล็กทั้งหลายมาสู้กันเข้มข้น และโดยโดยใช้ ใช้ อะไรปัจจัยเป็นเรื่องหลักอย่างนี้เป็นต้น เราคำนึงถึงเรื่องนี้แล้วท้ายสุดก็พรรคเพื่อไทยก็เตรียมการในแง่ของการเลือกตั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือว่าเราเราคิดว่ามันน่าจะต้องมีการ โกงการเลือกตั้งกันอย่างพอสมควรอย่างโหฬาร ว่าสัปดาห์สัปดาห์ที่จะถึงนี้ก็เราก็เลยวางแผนที่จะ จัดการประชุมและจัดตั้งศูนย์ ขึ้นมาศูนย์หนึ่ง เรียกว่าศูนย์ปราบโกงนะ ดูแลการเลือกตั้งให้เป็นไปโดยบริสุทธิ์ยุติธรรมดำเนินการสำหรับผู้ที่ฝ่าฝืน ซึ่งก็หลังจากตัดตั้งเสร็จแล้วก็คงจะขออนุญาตแถลงให้สื่อมวลชนทราบ นะครับอันนี้ก็ขออนุญาตเรียนเพิ่มเติมครับ
ผมผมเพิ่มนิดเดียวพอดีได้เปิดหนังสือที่ท่านไชยาทำมานะครับถึงเหตุผล ท่านเขียนอย่างนี้นะครับว่าได้ตัดสินใจยื่นลาออกจากพรรคเพื่อไทยด้วยเหตุผลความจำเป็นทางการเมือง ในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำภู ไม่ใช่เพราะผลประโยชน์ส่วนตนแต่ประการใดท่านท่านเขียนมาแบบนี้ ส่วนข้อความอื่นก็เป็นข้อความที่ขอบคุณพรรคอะไรไป นะครับ ก็ขออนุญาตเพิ่มเติม ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนมากครับ